การเปลี่ยนจากการต่อต้านไปสู่การยอมรับอย่างสุดโต่ง ผลการศึกษาของนักกีฬาชั้นนำได้เปิดเผยถึงความขัดแย้ง นักวิ่งที่เต็มใจเผาผลาญกล้ามเนื้อทางจิตใจ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าผู้ที่พยายามเผาผลาญบทเรียนนี้สะท้อนถึงการฝึกของพระภิกษุความทุกข์จะบรรเทาลงทันทีที่เข้ามา ดังที่ติดนัทฮันกล่าวไว้ว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นปุ๋ยหมักที่ทำให้ดอกบัวเติบโต เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากปฏิกิริยาตอบสนองของเราคือการต่อต้าน สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น การต่อต้านดังกล่าวทำให้ความตึงเครียดในร่างกายและจิตใจเพิ่มสูงขึ้นเป็นสองเท่าพระสงฆ์โต้ตอบด้วยการยอมรับอย่างสุดโต่งต้อนรับความยากลำบากราวกับครูผู้เป็นที่เคารพแม้จะเข้มงวดก็ตามการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้อย่างเฉยเมยแต่เป็นการตอบรับความจริงอย่างแข็งกร้าวช่วยปลดปล่อยยกพลังงานที่เคยติดอยู่ในความปฏิเสธเมื่อการต่อสู้ภายในหยุดลงความชัดเจนก็ปรากฏขึ้นอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรที่ต้องอดทน ประตูสู่การยอมรับคือการรับรู้ที่ยึดโยงกับลมหายใจพระภิกษุรู้สึกถึงคลื่นความเครียดลูกแรก จึงหยุดพักและหายใจเข้าลึกๆสามครั้งพร้อมกับกล่าวในใจว่ายินดีต้อนรับเพื่อนพิธีกรรมง่ายๆนี้จะเปลี่ยนระบบประสาทจากต่อสู้หรือหนีเป็นพักผ่อนและย่อยทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลลดลงภายในไม่กี่นาที ตอนนี้จิตใจสามารถวางแผนกลยุทธ์ได้แทนที่จะคิดมาก การยอมรับยังทำให้ความท้าทายกลายเป็นหลักสูตรใหม่อุปสรรคทุกครั้งมีบทเรียนที่รอให้เราเรียนรู้เช่นความอดทนความอ่อนน้อมถ่อมตนความคิดสร้างสรรค์การก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะหนีพระภิกษุจะค้นพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่อุปสรรคจะเปลี่ยนเป็นโอกาสเพราะการต่อต้านไม่ปิดกั้นมุมมองอีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่เกิดความเครียดไม่ว่าจะเป็นคำพูดของนักวิจารณ์ความล้มเหลวทางเทคโนโลยีให้หยุดแล้ว ทำพิธีกรรมต้อนรับด้วยการสูดลมหายใจเข้าสามครั้งยอมรับความรู้สึกนั้นในแต่ละครั้งหายใจออกแต่ละครั้งผ่อนคลายลงและยอมรับสังเกตว่าความต้านทานละลายลงทางเลือกขยายออกและความท้าทายเริ่มเผยให้เห็นของขวัญของมัน